ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเกษตรเพื่อชีวิตนะครับ ห่างหายไปนานนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปกันนะครับ บางท่านบางคนก็ ลงทำไร่ทำนาไปแล้วนะครับทำไร่น่าจะปลูกมันไปแล้วนะครับผมก็ปลูกมันไป นะแปลงหนึ่งเหลือ เหลืออีก3แปลงยังไม่ได้ปลูกนะครับก็เพิ่ง ปั่นไปเมื่อวานแล้วก็รอมายกล่องนะครับประมาณ4ไร่นะครับ วันนี้นะครับพาทุกท่านมานะครับ ดูนะครับ มาชม วันนี้หว่านข้าวกข 15ครับ แปลงนี้3ไร่นะครับแปลงนี้ นะครับ ที่รถไถจอดนั่นแหละนะครับ3ไร่เต็มๆนะครับ ก็ใช้ พันธุ์กข 15นะครับไป ผมเอามา1ถุง37กิโลนะครับ นะ เหลือ อยู่ในถุงนั้นประมาณ5กิโลนะครับ เพราะฉะนั้นประมาณ5กิโลนี่ก็ตกประมาณ3ไร่ตัวนี้ก็ อยู่ที่ ไร่ละประมาณ10นะ10ถึง11กิโลประมาณนี้นะครับ นะตรงไหนที่มัน มองดูห่างๆผมก็ไปโรยๆอีกหน่อยนะครับมาดูอัตรา การ หว่านข้าวนะครับ บางคนหรือว่าถ้ามี เครื่องหยอดนี่เขาก็จะปรับได้สักประมาณ13ถึง15กิโลกรัมต่อไร่ประมาณนี้แหละครับหรือจะหว่านได้ก็ ทำไมผมไม่ชอบ ข้าว หนานะครับ นะก็สังเกตดูหลายๆคลิปที่ผมทำไป ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับก็คือหว่านหนาหรือว่าหว่านถี่นี่มันจะไม่ค่อยได้รวงนะครับ นะ ตัวนี้ก็ แปลงนี้ก็ที่ไปหว่านเสริมนิดหน่อยที่มันเหลือนะครับก็คงจะประมาณ13กิโลกรัมต่อไร่นะครับแปลงนี้แล้วก็แปลงเก่าๆที่ผมเคยหว่านไปแล้วนะ ก็สักประมาณ13กิโลกรัมต่อไร่เหมือนกันนะครับ มาดูความห่าง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่มองเห็นไหมเนาะ นี่ครับ13กิโลกรัมต่อไร่นี่นะครับ ก็ความห่างก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีก ที่หนึ่งที่ หว่าน13กิโลกรัมต่อไร่ว่ามันขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมันห่างหรือมันถี่บางคน อาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับแปลงนี้นะครับประมาณ1ไร่นะครับผมก็ ใช้ข้าวพันไป1ครุ1ครุก็ชั่งได้ประมาณ15กิโล นะครับ แปลงนี้ผมหว่าน1คุหมดพอดีนะครับ1คุถังสี ก็ประมาณนี้ บางคนถ้าไม่ชอบ ข้าวห่างก็จะว่ามันห่างมากไปนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูตัวที่มันข้าวมันขึ้นแล้ว ครับมาดูนะครับ แปลงนี้นะครับที่หว่านไปแล้วนะครับ อัตราการหว่านพันธุ์ข้าวก็13กิโลกรัมต่อไร่นะครับ เมื่อเบิ่งความห่างพี่น้องห่างประมาณนี้แหละครับ นะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งมันแตกก็มาเลยนะครับบางคน ว่ามัน <laughs> คนเฒ่าเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นก็ว่าโอ้คือขาวานเข่าห่างแท้ห่าง ตามสายตาตอนนี้มันน้อยๆอยู่ก็ถือว่ามันห่างแหละครับ แต่เราก็ต้องคิดว่า ลองเปิดใจเบิ่งว่า มันใหญ่ขึ้นมานะครับ ต้นหนึ่งก็สูงเพียงแอวพุ่นเด้อ นะครับ การหาอาหารการ สังเคราะห์แสงการ กระบวนการต่างๆในการที่สิเฮ็ดให้ลำต้นมันสมบูรณ์นะครับมันก็ถ้าต้นมันทีเกินไปมันก็ ถ้าเป็นเขานี่สิบ่แตกก้อนะครับ ทีเกินไปนะครับทีไปมันก็บ่แตกก้อถ้าห่างๆจังซี่นะครับ ต้นหนึ่งแตกออกมาจาก3ต้น เป็น3ห่วงจังซี่ ก็สิได้หลายอยู่เลย นะครับและก็ เขาเอิ่นว่ามันหยังมันสิ คือลำต้นมันมีความอุดมสมบูรณ์นะมันก็สิส่งผลให้ เม็ดได้ห่วงกว่านะครับถ้ามันที นะครับ ได้ห่วงหลายก็จริงนะครับแต่ว่า ห่วงหนึ่งเม็ดตรงอยู่ครึ่งหนึ่งจังซี่นะครับแต่ว่าห่างๆจังซี่นี่คือ ตรงมันสู่เม็ดนะครับ นะตามที่ผม ได้ทดสอบมาแล้วนะครับวานห่างๆแน่นะครับ ส่วนในเรื่องการจัดการก็ ปีนี้ก็สิได้ตัดใบเขาคือเก่าละครับ นะ มันก็ขึ้นอยู่กับคนจัดการปุ๋ยก็แพงแต่แพงปีนี้นะครับ จัดการให้ถูกก็ลดต้นทุนได้หลายนะครับ นะหน้าแป้งนี่คือ2ไร่พอดีนะครับแป้งนี่ หว่านไป26กิโล นะครับเพราะมาถุงหนึ่งสั่งมา37กิโล นะเดี๋ยวเอากลับไปเหือน9กิโล <laughs> 37 37 30โอ้36ถุงนั่น36นะครับมันเหลืออยู่ประมาณ9กิโลก็ประมาณตกไร่ละ12กิโลกว่าๆนะครับบ่ถึง13กิโลกรัมต่อไร่ครับนะ ประมาณ นี่ครับความห่างความ ปีนี้ผมสิหว่าน อัตราสำนีทั้งหมดนะครับ อีกแป้งหนึ่งที่หว่านไป17กิโลกรัมต่อไร่ตัวนั้นมันอยู่หน้าลงนะครับ มองที่พ่อสิอันนี้เนี่ยผมก็ยานมัน เนี่ยครับที่คนเฒ่าเพิ่นว่า หว่านเพื่อนกหว่านเพื่อ นกหนูกินเพิ่นว่า <laughs> อย่าไปเสือนะครับ นกหนูมากินบ่เบิดปานนั้นนะครับนะ หรือว่าหว่านเพื่อมันตายหว่านเพื่อมันบ่เกิดนะครับถ้าดินความชื้นประมาณนี้มีความชื้นในช่วงนี้ฝนตกดีแน่นะครับมีความชื้นนี่เกิดบ่สุเม็ดนะครับ เกิดดีหลายนะครับ ของผมก็เนี่ย ดินยังซุ่มก็ผู้ใดหว่านตอนนี้ก็เกิดดีแล้วครับเขาปลูกบ่อันนี้ปานใดดอกเนี่ย บ่ค่อยตายแล้วก็ต้นแม่งอันดอกๆก็สิเดี๋ยว เอาหลังจากหว่านเสร็จแล้วผมก็จะมาเก็บแต่ที่จริงไอ้คน เขาเห็ดหน้าทั่วไปเขาจะไม่เมียนกันแท้ก่อนล่ะครับแต่ว่าพอดีผมบ่มีเวลา นะครับบ่มีเวลากันย่อนบักจอดอยู่นั่นแหละครับนั่นได้รถมาใหม่ก็เลยได้ ไปศึกษามาได้เรียนได้รู้ได้ไปฝึกไปหัดนะครับ ได้มิตรของเจ้าของก็เลยได้มาทำหน้า ทำไร่แน่ นะครับทั้งปลูกมันทั้งหว่านเขานี่แหละครับ ทำการเกษตร ครับเดี๋ยวไปเบิ่งว่าตอนปั่นผมปั่นแบบใดจังมันสิเกิดมาแบบนี้นะครับ ครับที่แป้งที่กำลังปั่นอยู่ครับ จอดผัก นะครับ ประมาณนี้นะครับ13กิโลกรัมต่อไร่ประมาณโดยประมาณนะครับความห่างก็อยู่ประมาณนี้แหละไอ้ตัวที่เกิดก็ตามที่ไปเห็นมึงนึงเนี่ยครับ นะครับ ปั่นเขา ช่วงนี้นะครับ ชาวนาก็กำลัง เล็งว่านเขาแล้วครับผู้ใดหุดไว้แล้วก็เล็งว่านเขา ผมว่าร้อย บ่น่าสิ 100% ประมาณ 80% 80% นี่น่าสิ ทำหน้าวานเนาะผมว่า นะครับถ้าทำหน้าวานก็ ลองเบิ่งว่า เฮา วานทีเป็นยังไงวานห่างเป็นยังไงลอง คือหลายคนบ่ท่านเคยลองคือผมอ่ะ เฮ็ดหน้าแรกๆกับ คือบางที่ทฤษฎีกับปฏิบัติอาจจะบ่คือกันปานใดเพราะว่าต่าง พื้นที่ต่าง ท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นบ่คือกันครับความชื้นความหยังต่างๆก็ใส่ประสบการณ์เอาเองครับ ผู้ใดได้แบบใดก็มาแชร์ประสบการณ์ให้นำเนี่ยนะครับบางเจ้าก็เฮ็ดเป็นหน้าต้มนะครับ หน้าต้มก็มีนะครับแต่บ้านผมนี่หว่านบางคนหว่านแห้งๆเลยครับ ปั่นดินไงกลุ่มเลยครับ ตัวนี้คือ ธรรมดาหน้านี่ผมสิ นาสิหว่านไปแล้วนะถ้าปีที่แล้วนี่หว่านไปแล้ว ขึ้นมาปั้นประมาณ ฝ่ามือหนึ่งแล้วนะครับ ปีนี้บ่มีเวลา นะครับที่จริงก็ต้องหว่านตั้งแต่นู่นละหลังสงกรานต์ นะครับมันหว่านได้คือกันนะครับ ก็รอฝน มาก็กักน้ำอย่างเดียวครับ บ่มีเวลานะครับ ตัวนี้ก็เลยจอด พักผ่อนก่อน หญ้าก็ ประมาณนี้แหละครับนี่ถ้า แดดแดด ถ้าแดดแดดนี่ก็ ตัวใดที่ปั่นขึ้นมามันก็สิตายแล้วครับ ตัวใดที่ปั่นมันบ่ขึ้นก็ ฝังอยู่ข้างล่างนะครับ แต่คนเพิ่นมันเพิ่นก็สิเก็บ อันนี้ หญ้าไว้นี่ นะครับเก็บทิ่ม นะครับ เพราะรถ ปั่นมันก็สิขึ้นฟูขึ้นมาข้างบน ถ้าบ่ถืกแดดก็สิเกิดอีกแล้วนะครับเป็นการ จัดการยากแน่อยู่ครับหญ้าไว้นะครับหญ้าพวกหญ้าแต่ว่าผมบ่ซีเรียสเพราะว่าผมจะได้ต้องตัดอยู่แล้ว ในช่วงตัดใบเขาแต่ว่าการตัดใบเขาก็ต้อง มีเทคนิควิธีอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่ครับพาทุกท่านมาเบิ้งนะครับมื้อนี้มาหว่านเขานะครับ ได้เห็นรูปแบบวิธีการหว่าน สูตร พันธุ์เขาที่ใส่ต่อไร่นะครับ ที่จริงกับสูตรไผสูตรมันแหละครับแต่ ประเด็นที่มาเว้าก็คือ ที่คนเฒ่าเพิ่นว่า หว่านทีเพื่อ นกเพื่อหนูเพื่อมันบ่เกิดเนี่ย ผมว่า บ่น่าสิ หว่านทีนะครับ เพราะว่า เม็ดก็การเจริญเติบโตก็บ่เต็มที่แล้วก็เม็ดก็บ่ตรงดีปานใดน้ำหนักก็หายนะครับนี่คือตามประสบการณ์ของผมนะครับ แต่เด้อครับเด้อบางคนอาจสิเอาไปใส่บางคนก็อาจสิ มีความคิดแตกต่างกันออกไป นะครับ ก็บ่ว่ากันนะครับมีหยังก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันคือเก่าครับมื้อนี้เกษตรเพื่อชีวิตนะครับ มันห่างหายจาก ช่องไปโดนแห้งนะครับเพราะว่า จากภารกิจนี่ก็เปิดเทอมแล้วนะครับ เดี๋ยวก็งานบุญบั้งไฟงานนั้นงานนี้อีกวุ่นวายนะครับก็เลยเร่ง ทั้งปลูก มันหว่านข้าว ให้เรียบร้อย นะครับ พิษเสาร์อาทิตย์ก็ต้อง เฮ็ดเอาแล้วครับนี่คือเกษตรกรนะครับ ไปอยู่หม่องใดก็บ่พ้นการเกษตรครับต้องเฮ็ดต้องกินต้องใส่คือเก่า นะครับฝากพี่น้องนะครับ ผู้ใดหว่านข้าว ช่วงนี้ก็ขอให้มันมาเด้อครับเด้อฝนก็ สีมาละมื้ออื่นวันที่ 16เลขออกน้ำฝนตกน้ำก็ว่าไป นะครับ ตอนนี้ก็ปั่นเพื่อว่ามีเวลาว่างเฮาก็เลือกบ่ได้เนาะฝนสิตกตอนใด นะครับฝากพี่น้องเนาะครับเกษตรเพื่อชีวิตนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำแน่ นะครับมีสาระดีๆหรือว่ามีอะไรมาเว้ากับพี่น้องก็สิได้มาพบปะกัน คือเก่าละครับ มีอันใดก็คอมเมนต์เข้ามาในเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้นะครับสวัสดีครับ